นับหนึ่งดิ
3
2
3
4
1
5
7
7มาเบาเบาเดี๋ยวปูตูแตก เดี๋ยว
แตก
ไหนนับให้แม่ฟังก่อน หนึ่ง
น้ำ
หนึ่ง
1 3 1 7 1
หนึ่ง สองก่อนดิค่อยสาม หนึ่ง สอง
2
สาม
3
สี่
5 7
เฮ้ยสี่ก่อนค่อยห้าลูก
7
แปด
9
10 หนึ่ง โอ้ โยนไปไหนแล้วลูก สอง
5
สาม เก็บเดี๋ยวนี้เลยออมไม่เอานะออมไม่เอานั้นเดี๋ยวแตกเก็บยางนะให้นะเบิร์ตมาดุนะ เอาเก็บเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนะเบิร์ตมาดุนะลูก ปิดตู้ด้วยปิดตู้ด้วยค่ะปิดตู้ด้วยค่ะ ปิดตู้ด้วยนะ อ่ะปิดตู้ด้วยนะคะ ปิดยัง อ่ะปิดแล้วหนูมานอนแล้วลูกเร็ว อ่ะหนูมานอนกับแม่ จ้า ทำอะไรออมสินทำอะไร
ตับ
โทรศัพท์ใคร
แต่แป้
ไหนโทรศัพท์แม่อยู่ไหน หนูจะเอาอะไร เอาอะไรบอกแม่ก่อน หอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มแม่ก่อนสิเร็วๆอ่ะหอมหอมกันหนึ่งสองสาม หอมแม่อุ้มเร็วๆหอม หอมก่อนแม่อุ้ม เดี๋ยวสิหนูไม่หอมแม่อุ้มไหมล่ะ อ่ะอุ้มก็ได้